ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา จุกคอหัก
คือทีเดียวเลยตอนแรกเนี่ยพี่ไปที่ซอยเนี่ยเนาะ
อืม
เพื่อจะไปขออนุญาตเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านข่าวบดีเก่าเพื่อจะขออนุญาตไปเล่าเรื่องผีบนบ้านเขา
อา
ว่าบ้านเขาเนี่ยบรรยากาศมันได้ต้องเป็นบ้านข่าวบดีเก่าอ่ะแล้วพอดีว่าพอเข้าไปในซอยเนี่ย น้องที่พาไปเนี่ยบอกว่ามีบ้านอีกหลังนึงนะพี่เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมแกหน่อยแต่เป็นป้าคนหนึ่ง
ครับ
คือน้องบอกว่า ป้าแกชอบกุมารทองเหมือนพี่แรกเลยแกเลี้ยงกุมารทองด้วย
อา
เราก็เลยแวะไปเยี่ยมกันหน่อยอยากเห็นอะไรเงี้ย
ครับ
พอไปสำรวจ location ไปขออนุญาต บ้านข่าวบดีนี่เสร็จปุ๊บเราก็ตรงดิ่งไปที่บ้านป้าก่อนจะกลับ
อืม
แล้วก็ไปนั่งคุยกับป้าเขาป้าเขาเนี่ย แกก็เหมือนเกษียณแล้วเนาะแกก็อยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็เราก็นั่งพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับกุมารทองที่แกสะสม
อืม
แล้วจนกระทั่งแกเล่าเรื่องกุมารทองที่แกเลี้ยงอยู่ แกเลี้ยงไม่เยอะนะแกเลี้ยงตัวเดียว
ครับ
เลี้ยงตัวเดียวแต่ทีนี้มันเรื่องที่แกเล่าให้ฟังมันน่าสนใจก็เลย
อืม
ให้แกเล่าให้ฟังพอเล่าให้ฟังปุ๊บแล้วพาย้อนเวลากลับไปในโคราชตอนยุค ที่พี่ว่าสมัยนั้นน่ะที่ฟังช่วงเวลาที่แกเล่าอ่ะพี่น่าจะเป็นเด็กประถมอ่ะเพราะว่าแกบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยโคราชยังมีโรงงานไบเล่อยู่
อื้อฮือ โอ้ ไบเล่
น้ำส้มไบเล่อ่ะแบบสมัยก่อนอ่ะ
<chuckles> ผมทานอยู่ไบเล่
ไบเล่แล้วก็ แกทำงานอ่ะแกทำงานแบบอยู่โรงงานเขาเรียกเป็นอะไรนะ กระจายสินค้าเป็นสมัยเขาเรียกว่าสาวยาคูเนาะตรอกยาคูในโคราชเป็น
ครับ อ๋อครับเออ
สมัยนั้นปั่นจักรยานกันประมาณอย่างเงี้ยแกก็เล่าเรื่องย้อนเวลากลับไปทำให้เรานึกภาพเส้นทางต่างๆที่แกพูดถึงอ่ะโอ้พี่น่าจะเป็นเด็กประถมแล้วแหละเพราะว่า
ๆครับ อืม
สมัยนั้นเนี่ยเวลาพ่อพี่ไปส่งพี่ไปโรงเรียนเรียนชั้นประถมเนี่ยจะต้องผ่านนี่แหละไบเล่นี่แหละ
อืมครับ
จำภาพติดตานึกภาพตามได้เลยว่าโอ้นานมาก
ครับ
ประมาณอย่างเงี้ย นี่แกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแกก็ทำงาน เรียกว่าง่ายๆว่าสาวยาคูเนาะกระจายสินค้าไปก็ปั่นรถจักรยานส่งนมในตัวเมืองโคราชนี่แหละ
ครับ อืม นมเปรี้ยว
แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าพอแกส่งนมเสร็จเนี่ยแกลูกค้าประจำเยอะแกเป็นคนอัธยาศัยดีเนาะ
ครับ
แกก็จะต้องเขาเรียกว่าก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยแกจะแวะวัด
อืม
วัดหนึ่งแล้วกันไม่เอ่ยชื่อวัดเนาะเพื่อที่จะเอายาคูอ่ะ
ครับ
ที่แกแบบแกซื้อไว้ต่างหากเนี่ย
ครับ
คือซื้อเพื่อไปถวาย ให้ที่วัดเนี่ยให้ลูกศิษย์เขาเอาไปแช่ไว้เพื่อถวายเพลวันรุ่งขึ้นประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แกก็ทำอย่างนี้ทุกวันคือแกชอบทำบุญแล้วก็ถ้าแกเห็นจานที่วัดเนี่ยมันค้างคนล้างไม่หมดหรือว่ามันเยอะแกก็ พอเอายาคูไปถวายเสร็จแกก็จะไปช่วยล้างจานจนหมด
โอ้โฮ ครับอืม
ถ้าวันไหนเนี่ยจานเยอะแกก็จะกลับค่ำหน่อย3-4 ทุ่มประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นกิจวัตรของแกก็ประมาณอย่างเงี้ย จนกระทั่ง พี่อธิบายกันว่าวัดเนี่ย ทางเข้าวัดเนี่ยพอเลยประตูวัดมาหน่อยเนี่ยในวัดมันจะมีต้นโพใหญ่ต้นหนึ่ง
อา
เป็นต้นโพที่ น้อง ลองไปนึกภาพว่าเป็นต้นโพที่อายุมากแล้วเขาผูกผ้าแพร
โอ้โฮ
สามสีแล้วก็
ครับ
ที่โคนต้นน่ะที่มันเป็นต้นโพที่อายุมากเนี่ยมันจะมีสัตว์รากรอบๆโผล่ขึ้นมา
ใช่
ระนาบกับดินเนาะ
ใช่ครับ
แล้วที่โคนต้นเนี่ยจะเป็นที่ที่เขาเอาพวกเหมือนทึกภาพพวกสารหักสารจีนหักพวก
อ๋อ
พระพุทธรูปแตกหักวัตถุมงคลหรืออะไรแล้วแต่เอามาทิ้งไว้รอบโคนต้นโพเนี่ย
รูปปั้น ครับ
แล้วที่ต้นโพก็จะผูกผ้าแพรอย่างที่บอกบรรยากาศกลางคืนมันก็จะอย่างเงียบเนาะ
ครึ้ม ๆ อืม
ทีเนี้ย ทางด้าน ป้าเนี่ยแกชื่อป้านงป้านงแกปั่นจักรยานเนี่ยมาวัดเพื่อจะเอามายาคูมาถวายแล้วก็ช่วยล้างจานน่ะบ่อยมาก
ครับ
แล้วแกจะกลับกว่าจะขากลับจะกลับออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ 3-4 ทุ่มอ่ะประมาณเนี้ย
อา ๆ
แล้วที่ตรงนี้แหละเป็นที่ที่แกเจอกุมารทองที่แกเลี้ยงอยู่จนกระทั่งปัจจุบันนี้
อืม ครับ
แล้วแกก็เล่าเรื่องกุมารทองแกให้ฟังว่า พอแกมาที่วัดนะทุกวันแล้วพอแกปั่นจักรยานกลับเนี่ยแกเจอเด็กหัวจุกคนนึง
อืม
แอบอยู่ตรงต้นโพนี่แหละ
อา
แล้วก็โผล่หน้ามาแล้วก็แบบเหมือนมาจ้าเอ๋มาหยอกแกน่ะ
ครับ
แล้วก็จะเรียกแกว่าสาวยาคูสาวยาคู
อุ๊ย เออ ๆ
แกก็จะแบบด้วยความแต่แกไม่กลัวด้วยความที่ว่าแกก็เอ็นดูแกก็จะจอด แล้วก็เอาอยู่แถวนี้เลยหนูอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแกก็จะเอายาคูที่ยังเหลืออยู่เนี่ยปักหลอดแล้วก็
อ
ป๊อกแล้วไปืวางไว้ที่ใต้ต้นไม้แล้วก็
ม อาๆ
คือเหมือนแกก็รู้แหละคงไม่ใช่คนแล้วล่ะ
เหมือนรู้เหมือนรู้ ครับ
แกก็มาวางไว้แล้วก็มากินนะแล้วป้ากลับแล้วแกก็ปั่นจักรยานกลับไปแกมาอย่างเงี้ยแล้วแกก็เจอบ่อยมาก
ครับ
แกก็เลยเรียกตามลักษณะคือเป็นเด็กหัวจุกนะแกเรียกว่าจุกอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
อืม ๆ
แล้วทีนี้แล้วพอเวลาแกผ่านถ้าวันไหนเจอจุกเนี่ยจุกก็จะแอบอยู่หลังต้นโพ
ครับ
โผล่มาแต่หน้าเห็นเป็นเด็กหัวจุกจะม่ำหน่อยแล้วก็เรียกแกว่าสาวยาคูสาวยาคูประมาณอย่างเงี้ย
อืออืม ๆ ครับ
แกก็ด้วยความที่ว่าแกไม่กลัวเนาะแกก็จะจอดจักรยานตรงนั้นเลย
อา
แล้วแกก็จะหยอกกลับอะพูดเหมือนพูดหยอกจุกกลับว่า อยากรู้ถามสาวยาคูสิจ้า
<chuckles> เออ เออ
ประโยคฮิตเลย
ครับ
แล้วแกก็จะเอานมนี่แหละยาคูปักหลอดป๊อก
อืม
ไปวางทิ้งไว้ทุกครั้งที่เจอจุก
ครับ
แล้วก็จะเรียกว่าจุกมากินนะอะไรเงี้ยแล้วแกก็จะกลับบ้านคือไม่มีความกลัวว่างั้นเถอะแกก็ทำอย่างเงี้ยแกก็มาทำบุญทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแกอยู่ดึกมากเพราะวันนั้นจานมันเยอะมาก
เออ ครับ
แล้วขากลับออกมาเนี่ย แกวันนี้แกไม่เจอจุกแกผ่านปั่นเลยต้นโพไปกำลังจะไปถึงหน้าวัดจะกลับบ้าน
อืม
ปรากฏว่าหน้าวัดน่ะก่อนทางออกมันมีหมาดำตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเนี่ย
อา
ขวางทางอยู่
ครับ
แล้วหมาดำตัวเนี้ยมันแยกเขี้ยวเหมือนขู่อ่ะจะกัดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วป้าแกก็กลัวป้าแกก็แบบเหมือนประมาณว่าชะลอชะลอทำท่าจะจอดว่าหุ้ยหมาใครอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วหมาตัวนี้มันวิ่งชาร์จเข้าหาแกเลย
อา
วิ่งชาร์จแบบวิ่งมาจะกัดอ่ะจนกระทั่งแกตกใจนะคนมีอายุหน่อยเนาะ
ๆครับ
แล้วก็เป็นจักรยานปั่นมีกระเป๋ามีอะไรเงี้ยยาคูอยู่ข้างหลัง
เออ
มีตะแกรงแกก็ล้มอ่ะเสียหลักล้มจักรยานล้ม
ๆครับ ครับ
แล้วหมาตัวนี้ก็วิ่งชาร์จพอใกล้ๆจะถึงตัวเนี่ยปรากฏว่ามีเด็ก หัวจุกเนี่ยกระโดดมาขวางแล้วก็ตวาดไล่หมา
อืม เออ
จากตอนแรกแกปั่นมาไม่เจอจุกนะจุกกระโดดมาขวางแล้วตวาดไล่หมายังไม่พอ
อืม
จุกดึงหัว
อุ๊ย
เขวี้ยงใส่หมาเต็มปลักเลย
ดึงหัวอะไร
ดึงหัวเนี่ยดึงหัวตัวเองอ่ะเขวี้ยงใส่หมาเต็มต้นหมาวิ่งหนีแล้วจุกที่แบบว่าไม่มีหัว
อุ๊ย อา
วิ่งตามหมาหายไปในความมืด
เฮ้ย
ป้าแกก็แบบมองด้วยความแบบแกก็รู้ว่าเป็นจุกอ่ะจุกไม่ใช่คนอยู่แล้วแต่แกก็ตกใจว่าคือเห็นภาพต่อหน้าว่าจุกเนี่ย
เออๆ ไม่
ดึงหัวตัวเองออกมาแล้วขว้างใส่หมา
ไม่เคยทำแบบนี้
ไม่แกก็แบบตก้ใจว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยตกใจแต่พอนั่นปุ๊บพอทุกอย่างมันเงียบเหตุการณ์ผ่านไปเร็วมากอะเนาะแกก็เลยค่อยๆยกจักรยานขึ้นเอาขาตั้งตั้งแล้วแกเดินกลับมา
โอๆ ครับ อืม
แล้วก็มาดูที่ต้นโพที่แกผ่านมาหน่อยนึงอะ
ครับ
มาเรียกหาจุกเอ้ยจุกจุกอยู่ไหมจุกอยู่ไหมลูกเนี่ยแกพยายามเรียกหา
อืม
แล้วแกก็เดินเลาะ รอบต้นโพนั่นน่ะที่มีแต่ของซากปรักหักพังศาลเก่าทิ้งไว้เนี่ย
เออ
จนกระทั่งแกไปเจอเนี่ยหัวกุมารทองหัวจุก
อืม
อยู่ในซอกรากอะรากต้นโพ
ครับ
ถูกทิ้งไว้อยู่
อา
แล้วก็ส่วนตัวก็จะอยู่อีกห่างไปอีกหน่อยนึงคือประมาณว่าเป็นกุมารทองที่เขาคอหัก
โอ้โฮครับ
คอหักถูกเอามาทิ้งน่าจะถูกเอามาทิ้งไว้แกก็เลยนั่นจุกใช่ไหมเนี่ย
เออ อืมๆ
เพราะว่ามีกุมารทองอยู่ตัวหนึ่งนะที่คอหัก
ครับ
แกก็เลยไปหยิบขึ้นมาแล้วก็สงสารแกก็เลยเอาใส่รถตะแกรงรถเนี่ยกลับไปบ้าน
โอ้
กลับไปที่บ้านแล้วก็พอกลับไปบ้านเนี่ยแกเอาไปซ่อมแบบง่ายๆเลยแกก็กวนแป้งเปียกอะสมัยนั้นอะ
ครับ อาทำเป็นกาว
กวนแป้งเปียกแล้วก็ต่อง่ายๆพอได้อยู่พอแห้งก็อยู่แล้วแกก็
อืม
เอาจุกเนี่ยมาตั้งโต๊ะบูชาไว้อยู่ด้านล่างอยู่ต่ำกว่าหิ้งพระเนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็จุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเอาเข้าบ้านมาเลี้ยงแล้วก็ซื้อน้ำหวานซื้อน้ำแดงซื้อขนมซื้อของเล่นมาเลี้ยงแล้วก็บอกจุกว่ามาอยู่ด้วยกันจะได้ไม่ต้องอดอยากจะได้มีของกินมีขนมมีของเล่นประมาณนี้ด้วยความแกเอ็นดูเนาะ
อืม ครับๆอืมๆ
แกก็เลี้ยงจุกมา พักหนึ่งแหละแล้วแกก็ใช้ชีวิตตามปกติของแกจนกระทั่งมีอยู่คืนนึงเนี่ย ป้านงแกก็ฝันว่า ในฝันนี่คือมีเป็นเด็กหัวจุกนี่แหละมาเข้าฝัน มาพูดกับแกบอกว่า แม่ทำงานเหนื่อยเหมือนเดิมทุกวันเลยเนาะ
อืม
วันพรุ่งนี้ ถ้าแม่ เจอคนตาบอดเนี่ยก็ทำบุญกับคนตาบอดนะ
อา
แต่เขาไม่ได้บอกเป็นเลขนะบอกแค่ว่าถ้าเจอคนตาบอดเนี่ย
เออ
ให้ทำบุญกับคนตาบอดหรือว่าให้ ประมาณว่าให้ซื้อ
อา
สลากเนี่ยจากคนตาบอดนะประมาณอย่างเงี้ย
เอาเป็นที่รู้กัน
แกก็ตื่นมาแล้วแกไม่ได้ใส่ใจ
ครับ
แกก็ลืมไปเลยแกก็ส่งนมปกติจนกระทั่งแกไปส่งนมที่บ้านลูกค้าคนหนึ่ง
เออ
ซึ่งเป็นลูกค้าที่ส่งกันประจำและสนิทกันเนาะ
ครับ
ระหว่างที่แกกำลังส่งนมอยู่เนี่ยปรากฏว่ามีคนตาบอดเดินมา
อืม
กับแผงลอตเตอรี่เดินมาแล้วมาขายเขาก็เป็นเจ้าประจำกันกับเจ้าของบ้านนี้แหละ
อา
ทีนี้เจ้าของบ้านด้วยความสนิทกับป้าก็เลยเอ่ยปากบอกป้าบอกว่า ป้าเลือกใบหนึ่งที่ผมซื้อให้
อ๋อครับ
ป้าเลือกหยิบไว้ใบหนึ่งผมซื้อให้
อืม
ป้าก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็อ้าวซื้อให้แกก็หยิบเลือกไว้เก็บไว้ใบหนึ่ง
ครับ
พอส่งนมเสร็จแกก็กลับบ้าน ก็ใช้ชีวิตปกติเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงเวลาที่ผลสลากกินแบ่งมันออก
อืมๆ
ปรากฏว่าป้านงเนี่ยถูกรางวัลที่3
อ๋อ
ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยน้องเป้คิดดูว่ารางวัลที่3นี่ก็เป็นตังก้อนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อโอ้โหหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นตังที่
เยอะ
สามารถที่ทำให้คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยมีทุนตั้งตัวได้เลยนะ
เออลืมตาป้าอัก
เป็นตังก้อนหนึ่งอะรางวัลที่3สมัยนั้นอะ
เออ
แกก็ด้วยความที่ว่าเป็นคนยุคโบราณอะเนาะคนยุคเก่าไม่เหมือนพวกเรานะพวกเรามีตังสมัยนี้เราใช้เป็นโอนกันบ้างอะไรกันบ้างเอาตังเข้าธนาคารง่ายๆเนาะ
ๆครับ อืม ครับ
สมัยยุคเขาเนี่ยยุคป้านงเนี่ยแกบอกว่าคนเนี่ยถ้ามีตังเป็นก้อนเนี่ยเขาจะเก็บซ่อนไว้ในบ้าน
อืม
เขาจะไม่ค่อยไปฝากธนาคารกัน
ครับ
เขาจะเก็บหาที่เก็บซ่อนน่ะอยู่ในบ้านประมาณแล้วค่อยๆแบ่งเอาไปใช้
ครับ
อาจจะมีฝากบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็สมัยนั้นก็ไม่ได้ ยังไม่เจริญมากเนาะก็จะเก็บส่วนใหญ่ไว้ที่บ้านนั่นแหละว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม ครับ
แล้วพอตอนนั้นเนี่ยใครถูกรางวัลใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะไม่ลงหนังสือพิมพ์เหมือนทุกวันนี้นะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นลักษณะเพื่อนบ้านอ่ะ พอรู้ก็มายินดีกันแบบโอ้ยป้าโชคดีสบายแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ป้ามีตังค์เนาะสบายแล้วถูกรางวัลใหญ่โชคดีจังเลยเริ่มจากปากต่อปากในซอยบ้านแกเนี่ยเริ่มจากประมาณว่า
อืม
พอใครรู้ว่าแกถูกรางวัลเขาก็คุยต่อกันแล้วก็มาแสดงความยินดี
ครับ
เหมือนคนยุคโบราณนะเนาะ แต่ไอ้ด้วยความที่ว่าปากต่อปากเนี่ยแหละน้องเป้
อืม
มันทำให้เรื่องที่แกถูกรางวัลเนี่ยไปเข้าหูกับวัยรุ่นเกเรในตรอกบ้านแกในซอยอ่ะ
อื
มันจะมีแก๊งเด็กดมกาวเกเรเกเรอยู่ประมาณอย่างเงี้ย
ม ครับครับ
ทีนี้พอรู้ว่าทางป้าเนี่ย แกถูกรางวัลใหญ่ต้องมีตังค์แน่ๆ
เออ
เด็กที่ดมกาวอ่ะสองคนเนี้ยที่เป็นแบบเด็กเกเรในซอยก็เลยดูลาดราวเพื่อหาจังหวะเหมาะที่จะ เข้าไปพูดง่ายๆคืออยากได้ทรัพย์สินเขาอ่ะ
อื้อฮือขโมยขโมย
เพราะว่าเตงก็ดมกาวติดยาอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออๆ
ก็พยายามดูลาดราวว่าป้านงแกชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันแกอยู่ยังไงปรากฏว่าป้านงแกอยู่คนเดียว
อืม
อยู่ในบ้านคนเดียวก็เป็นบ้านไม้ยกสูงแบบสมัยก่อนมีระเบียงมีชานบ้านอยู่คนเดียวเป็นแบบ คือทำงานหากินคนเดียวลูกหลานก็อยู่ต่างจังหวัดประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้จังหวะว่าเอาละเว้ยเดี๋ยวหาเวลาหาจังหวะเนี่ยปีนเข้ากลางดึกเพื่อที่จะมาปล้นเงินก้อนเนี้ยอยากได้เงินเขา
เออ ครับ
แล้วถึงคืนจังหวะเหมาะ เด็กสองคนเนี้ย ก็ปีนรั้วเข้ามาในบ้าน
อืม
ป้านงแล้วก็ขึ้นบ้านเข้าไปอย่างง่ายดายเพราะว่าป้านงเป็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวเนาะก็นอนอยู่คนเดียว
เออ
แล้วทีเนี้ยก็ขึ้นไปก็เอามีดพกจี้
โอ้
ป้าแกแล้วก็จับมัดมือมัดเท้า เอาผ้าขนหนูแบบผ้าเช็ดหน้าผ้าขนหนูยัดปากแล้วก็หาพวกปอฟางที่หาได้ในบริเวณบ้านเนี่ยมามัดปากซ้ำอีกทีเพื่อให้แกเสียงดังอะเนาะ
อืมๆครับ
แล้วก็พยายามที่จะค้นหาทรัพย์สินต่างๆว่าเงินอยู่ตรงไหนก็ไปรื้อหิ้งพระรื้อของหรืออะไรแม้กระทั่งโต๊ะบูชากุมารทองที่ว่าจุกตั้งอยู่
ครับ
จนกระทั่งของได้หล่นระเนระนาดเละไปหมดแม้กระทั่งจุกก็ตกลงพื้นจนคอหักอีกรอบหนึ่ง้
โอ
แล้ว ก็หาของไม่เจอทีนี้สองคนนี้เขาก็เริ่มแบบหงุดหงิดไงหัวเสียว่า
เออๆๆ
เฮ้ย เราตังซ่อนไว้ตรงไหนวะ
ครับ
แล้วก็เดินมาหาป้านงแล้วบอกว่าเฮ้ยแก
อืม
เดี๋ยวกูจะแก้ปากมึงอ่ะแก้มัดปากมึงอ่ะ
เออ
มึงบอกกูมาสิว่าเงินมึงอ่ะซ่อนเงินไว้ตรงไหนถ้ามึงไม่บอกนะกูจะเอามีดแทงคอมึงให้ตายห่าไปเลยประมาณนี้
โอ๊ย เออ
ทีนี้ก็แก้ปอที่มัดปากเอาผ้าขนหนูออกมาแล้วก็ถามแกอีกครั้งหนึ่งอ้าว มึงบอกกูมาสิ ว่าเงินที่มึงซ่อนไว้อ่ะอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนเออ
ป้านงด้วยความที่ว่าแกก็เป็นหญิงชราคนหนึ่งเนาะหญิงมีอายุอ่ะ
ครับ
กว่าจะได้ตังค์ก้อนนี้มาแกก็ไม่อยากบอกอ่ะคือแกก็แบบ
เออ
ก็ดื้อตาใสก็แบบทำตาปิบๆไม่พูดอะไร แต่คือไม่ได้ห่วงชีวิตนะแบบห่วงแบบคือคนน่ะกว่าจะมีเงินก้อนนี้มันยากนะจังหวะแกมีโชคเนาะ
เสียดาย อืมๆ ครับ
แกก็พยายามไม่พูดอะไรเลยจนกระทั่งเสียเริ่มหัวเสียกันแล้วกระทั่งเพื่อนน่ะที่ยืนอยู่ข้างหลังของคนที่ถือมีดบอกว่าโอ๊ยเสียเวลาว่ะแทงคอแม่งเลย
อุ๊ย
จบ
เออ
จะได้เอาทรัพย์สินแล้วก็หนีซะเดี๋ยวตำรวจแห่กันมายุ่งอีกอะไรเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยไอ้ทางนั้นก็ถามซ้ำอีกว่ามึงจะบอกกูไหม ถ้ามึงไม่บอกกูน่ะเดี๋ยวกูจะมีดแทงคอมึงให้ดิ้นตายเหมือนหมูเลย
อืมๆ
ป้านงแกก็นั่งมองตาปิบๆไม่พูด ทางด้านเพื่อนก็คะยั้นคะยอบอกว่า แทงคอมันซะจบ
เออ
จะได้จบปิดเคสไปแทงคอเลย
ครับ อืม
ปรากฏว่าพอพูดยังไม่ทันขาดคำเรื่องว่าให้แทงคอป้านงเนี่ย เพื่อนที่ถือมีดเนี่ยที่หันหน้าไปทางป้านงเนี่ยหันหลังกลับมา แล้วเอามีดที่ถืออยู่เนี่ยจ้วงแทงเพื่อนตัวเอง
อุ๊ย
จนกระทั่งเพื่อนตัวเองนี่ร่วงลงไปเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เพื่อนที่แทงเพื่อนร่วงไปแล้วเนี่ย เดินตามมาแล้วก็คว้าขวดใบเล่สมัยก่อนขวดใบเล่เนี่ยเขาจะเอามาวางไว้บนบ้านเพื่อเอาขวดยากันยุงจดอ่ะ
อาครับ
จุดแล้วก็ไล่ยุงอ่ะเนาะนึกออกนะขวดมันหนาๆเนาะ
นึกนึกออกครับ
ก็คว้าขวดที่ใกล้มือขวดใบเล่มากระหน่ำตีศีรษะเพื่อนอ่ะ
อุ๊ย
เหยียบอกแล้วก็ตีจนเพื่อนสลบ ป้านงแกก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเอ้าอยู่ๆมันไปแทงกันเองเฉยเลย
เออ
แล้วก็ตี พอตีเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า ไอ้คนที่ตีเนี่ย ก็วิ่งออกไปนอกประตูบ้านไปถึงชานแล้วก็กระโดดพุ่งเหลาลงกับระเบียงอ่ะจนกระทั่งร่างเขาเนี่ยตกไปกระแทกพื้น
อืม เออ
แล้วก็ ขาเนี่ยมันซ้นกระดูกโผล่แขนขาหักอ่ะ
โอ้โฮ เออๆ
แล้วก็นอนร้องโอดโอยเหมือน ไม่รู้ทำไมกระโดดลงไปร้องโอดโอยจนกระทั่งเพื่อนบ้านป้านงนี่ตื่นกันหมดเลยรอบคือมันร้องเจ็บปวดเสียงดังอ่ะเนาะ
อืม อาๆ
เพื่อนบ้านตื่นมา ก็มาปรากฏว่าก็เห็นเด็กเนี่ย แขนขาหักกระดูกซ้นโผล่ออกมานอนร้องโอดโอยแล้วก็
ครับ
ขึ้นไปดูป้านงก็เห็นป้านงโดนจับมัดก็ปะแก้มัดเรียกทางก็เลยเรียกตามกำนันเรียกอะไรมาเพื่อนบ้านมาช่วยกันเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลแจ้งตำรวจตำรวจก็ตามไปคุมตัวที่โรงพยาบาลแบบให้เขาได้รับการรักษาก่อน
อืม
แล้วพออาการดีขึ้นเนี่ยสองคนนี้ไม่ตายนะรอดโจรเนี่ยสองคนนี้ไม่ตาย รอดพอหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจพอเริ่มสอบปากคำได้พออาการดีขึ้นเขาก็เริ่มถามว่ามันเกิดว่ามันเป็นยังไงเนาะ
เออ
สอบปากคำคนร้าย สอบไอ้คนที่โดนแทงอะ ว่าทำไมถึงแทงกันเองประมาณนี้
เพราะอะไร เออๆ
ทีเนี้ยไอ้คนที่ถูกแทงบอกว่าภาพอันนี้คือภาพของคนที่ถูกแทงเห็นนะคือว่า อยู่ๆเพื่อนน่ะ หันมาแทงตัวเองจนกระทั่งล้มไป
อืม
แล้วทีนี้ก็มี เด็ก ฟังพี่ดีๆช็อตนี้นะ
เออ
มีเด็กเดินมาเหยียบอกแล้วเอาหัวตัวเองอ่ะตีจนสลบ
เออ
นี่คือภาพที่คนที่โดนแทงเห็น
เฮ้ย
แต่ถ้าเป็นป้านงก็เห็นว่าเอาขวดเบเล่ตีนะ
ใช่ๆ
แต่ว่าไอ้คนโดนตีสลบให้การกับตำรวจว่า
เอาหัว
อยู่ๆก็มีเด็ก เอาหัวตัวเองอ่ะมาตีเองจนสลบภาพตัด
โอ้โฮ
ทำให้ตำรวจคิดว่า มันหลอนกาวหรือเปล่า
เออใช่
เหมือนประมาณว่ามันเป็นเกเรมันดมกาวเนี่ยเหมือนมันทะเลาะกันเองหรือเปล่าหลอนหรือเปล่า
อืมๆ
แล้วพอไปสอบสวนอีกคนหนึ่งไอ้คนนั้นก็บอกว่า มันไม่รู้สึกตัวแล้วตั้งแต่ยืนน่ะกำลังจะ ถามป้านงว่าเงินน่ะอยู่ไหน
อืม
แล้วอยู่มันเหมือนมันไม่รู้สึกตัวน่ะแล้วมันมารู้สึกตัวอีกทีเนี่ย มันนอนอยู่กับพื้นแล้วก็เจ็บมาก
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเรามองนี้เรามองว่าไอ้คนที่ถือมีดน่าจะถูกจุกสิง
ใช่
แล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้นแต่พอสรุปไปสรุปมาตำรวจบอกว่า
เออ
คู่เนี้ยเสพติดไงดมกาวแล้วก็เหมือนต้องมีคนนึงเนี่ยคิดจะเอาทั้งหมดก็เลยทะเลาะกันแล้วก็แทงกันเอง
อืม ใช่ อืมตามนั้น
คดีออกมาในรูปแบบลักษณะอย่างนี้
เออครับ
แต่ภาพที่ป้านงเห็นน่ะก็อย่างนั้นแหละเหมือนมันทะเลาะกันอยู่มันก็หันมาแทงกันเอง
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าแกก็ไม่คิดอะไรมากเนาะพอโดนได้รับการช่วยเหลือแกก็บาดเจ็บจากการโดนซ้อมทำร้ายร่างกาย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นแกก็เอาจุกเนี่ยมาซ่อมอีกครั้งหนึ่ง
อา
ต่อคอให้แล้วก็เอามาบูชาไว้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แล้วก็เลี้ยงจนกระทั่งมาปัจจุบันนั่นเอง
โอ๊ย
จากที่พี่เข้าไปคุยกับแกที่บ้านเนาะเพราะว่าน้องพาเข้าไปเพราะว่าแกเลี้ยงกุมารทองก็เลยเห็นเราชอบ
ครับ
ก็เลยพาไปคุยกับป้าป้าก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า
อืม ครับ
ที่มาที่ไปของจุกที่แกเลี้ยงอ่ะที่มีรอยซ่อมคอเนี่ยมายังไงไปยังไง
อ๋อ
แล้วก็เลยได้ฟังเรื่องนี้นำมาเล่าแชร์สู่กันฟังว่ามันเป็นเรื่องราวของความผูกพันมากกว่าละ
โอ้โฮ ครับ
ว่าป้าแกเป็นคนใจบุญแล้วก็ใจดีเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
พอ แกไม่รังเกียจนะว่าเอ้ยเอาเก็บมาเลี้ยงแต่ถ้าเป็นความเชื่อของคนไทยนะพี่ว่าไม่มีใครเอาของแตกหักเข้าบ้านแน่นอน
ถูกต้องครับ
ใช่เพราะหลายๆคนอาจจะกลัวเจออาถรรพ์เจออะไรแต่กลับป้านี่กลับ
อืม
ไม่เจออาถรรพ์นะแต่กลับเป็นเรื่องบวกอะเรื่องที่เขามาค้ำคูณอะเนาะประมาณอย่างเงี้ย
ครับ เออ ใช่ใช่ครับ
อืม
เออต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โฮสนุกมากครับเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเลยครับ ตัวที่ป้าเองเลย ไปที่ตัวของป้าเองคือ แกเป็นคนที่มีจิตใจดีอยู่แล้ว เห็นเปล่า
อ่าฮะ
คือ ทำบุญอยู่แล้วเป็นคนที่มีใจบุญอยู่แล้วแล้วก็ไม่กลัวกับสิ่งที่เขาเรียกว่าผีหรือวิญญาณ ถ้าคนที่เขาเจอ
เอาถ้าพี่ถามนิดนึงถ้าเป็นน้องเป้
ไม่เอาแล้ว
น้องเป้ปั่นจักรยานแล้วไปเจอเด็กมาแอบจ้าเอ๋อยู่ตรงหลังต้นโพในวัดในเวลาประมาณ3-4
โอ้โฮ ปั่น
ทุ่มน้องเป้จะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ปั่นหนีแล้วครับ ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไม่
ใช่ อ๋อแล้วพี่ลืมบอกไปนิดนึงว่าหมาดำน่ะ
ครับ
ที่จะมากัดป้าเนี่ยปรากฏว่าพอวันสองวันผ่านมาเนี่ย
เออๆๆๆ
คนในชุมชนแถบนั้นเนี่ยโดนหมาตัวเนี้ยกัดแล้วปรากฏว่าหมาน่ะมีเชื้อพิษสุนัขบ้า
โอ้โฮ
แล้วก็ต้องไปฉีดยารอบสะดือเนาะ
เออๆช่วยครับ
ก็เท่ากับว่าเขามาช่วยนั่นแหละจุกก็ออกมาช่วย
ถูกต้องครับ เออเนี่ยแหละคือคนดีผีคุ้มแต่ถ้าเรากลับกันนะครับเหมือนกันเลยถ้าจุกคนนี้ไม่ใช่ผีหรือถ้าเป็นใครคนหนึ่งที่เขาเป็นเด็กคนหนึ่งหรือเป็นใครคนหนึ่งที่เขาอยู่ณตรงนั้นน่ะแล้วป้าคนนี้ก็ไปช่วยเหมือนกันเอาของไปให้กิน ผมก็เชื่อเหมือนกันว่าวันหนึ่งที่ป้าเขาลำบาก คนคนเนี้ย ถ้าเขามองเห็นว่าป้าลำบากเขาช่วยได้เต็มที่เขาช่วยได้แค่ไหนเขาต้องช่วยป้าแกอยู่แล้ว เออแต่เนี่ยคือ
ใช่เออแกนิ่งมากคือแกแบบว่าเอ็นดูเนาะแล้วแกก็เอายาคูมาเอาหลอดปักแล้วไปวางไว้แล้วก็บอกมากินนะจุกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ถูก แกคิด
ใจดีมาก
ผมมองว่าแกคงไม่ได้มองว่าจุกคือผีแกมองว่า จุกอะคือเหมือนเด็กคนหนึ่ง
อ่า
เออเพราะว่าจุกคือเขามาจ๊ะเอ๋คือเขาไม่ได้มาหลอกแบบทำให้รู้สึกว่าความที่เขามาหานี่คือมาหลอกมาหรือน่ากลัวอะไรเขามาเป็นเด็กน่ารักๆคนหนึ่ง ป้าแกก็ไม่มีลูกหลานด้วยถูกต้องไหม
อืม ใช่ใช่
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พี่แรกบอกเลยถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเขาไม่เก็บของตุ๊กตาป้านที่มีลักษณะเหมือนหักหรือพัง เอาเข้าบ้านเขามีความเชื่อถือเขาเชื่อกันอยู่แล้วว่ามันไม่ดี มันเป็นสิ่ง
ก็ขนาดเจ้าของเดิมยังเอาไปทิ้งอะเนาะคิดดูสิ
ถูกต้องถูกต้องครับไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่เขาเอามาทิ้งเพราะอะไรแล้วไม่รู้เหมือนกัน
แต่พี่ว่าเพราะคอหักนั่นแหละเพราะว่า
เออ ใช่
ปกติเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นนางกวักเป็นพระเครื่องถ้าแตกหักก็จะถูกไปทิ้งไว้ตามใต้ต้นไม้แบบนี้แหละ
เรามีความเชื่อกันว่า ของที่มันไม่ดีที่มันแตกหักเนี่ยเขาไม่เก็บไว้ในบ้านก็ต้องมาทิ้งเอาทิ้งที่ไหนครับก็ต้องทิ้งตามวัดเอามาไว้ที่วัดบ้างตามต้นโพบ้างตามสถานที่แบบนี้บ้าง แต่หารู้ไหมว่าอีกความเชื่อหนึ่งอีกมุมหนึ่ง การที่เขาถูกทิ้งแบบเนี้ย เออมันน่าสงสารนะ
ใช่ใช่
แล้วป้าแกไม่รู้เลยไม่สนใจกับเรื่องความเชื่ออะไรทั้งสิ้น จุกเอ้ย จุกอยู่ตรงนี้เหรอ ไปอยู่กับป้านะ
อืมตอนแรกเลยเนี่ยพี่เข้าใจว่างี้ พี่คิดว่าน้องอ่ะที่พาเข้าบ้านป้าไปคุยกับป้าเนี่ยคงคิดว่าพี่อ่ะชอบมากเพราะเห็นพี่สะสมของเก่ากุมารทองก็สะสมเนี่ย
เออ
คงคิดว่าพี่จะสนใจแล้วพี่คงขอบูชาต่อ
อืมครับ
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าพอเราไปเห็นตัวจุกจริงๆแล้วที่เป็นรอยซ่อมคอแล้วก็ได้คุยกับป้าเนี่ย
ครับ
ก็คือประมาณว่า คือเราคนเก็บของเก่าอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ของเรา
ครับ
เรารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขา happy แล้วนะเขาน่าจะเหมาะที่จะอยู่กับป้ามากกว่าอยู่กับเราแล้วล่ะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องเลยพี่
ใช่เราจะมี sense ตรงนี้ว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของเรานะ
ครับจุกเขาเลือกป้า
อะไรเงี้ย ใช่ใช่
อืมนะครับอย่างที่บอกครับบางทีบางครั้งนะครับ ผมเคยได้ยินคำนี้เหมือนกันบอกว่าบางครั้งของบางอย่าง
เลือกเจ้าของ
มัน มันจะมาอยู่กับเราเอง
อย่างพี่ก็เป็นพี่จะได้ของบางอย่างมาโดยเขาเลือกเจ้าของ
เออ
อย่างมีเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้เป้ฟังเหมือนกัน
ใช่ครับ ได้ครับ
มันเป็นเรื่องที่ของชิ้นนี้อยู่หน้าห้องนอนพี่เองแหละ
อืม
มันเป็นของที่พระธุดงค์หลวงตาองค์หนึ่งท่านให้มา
ครับ
ป้ายยาไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้โฮ
พระธุดงค์ท่านให้มาแล้วมันอยู่ในห่อผ้าดิบเนาะ
ครับ อืม
พี่เจอพระธุดงค์เนี้ยประมาณ4 ครั้งโดยที่พี่ไม่รู้จักท่านเลย
ครับ
ด้วยความที่ว่าพี่เจอแกเดินตีนเปล่า อยู่ที่ตลาดเนาะพี่ไปตลาดยะโมเนาะ
ครับ
ในโคราชเนี่ยแล้วแกเดินน่ะแดดเปรี้ยงๆพี่ไปจากตลาดพี่ก็เลยด้วยความว่าอุ๊ย แกอายุมากแล้วแกคงแบบ มันไม่ร้อนเหรอแบบเดินแกเดินตีนเปล่าอ่ะแล้วพื้นปูนอ่ะ
อืมๆโอ้โฮร้อนนะ
แล้วแดดเปรี้ยงๆอ่ะแล้วพี่ก็เลยนิมนต์ก่อนครับหลวงตานิมนต์ก่อนหลวงตาจะไปไหนเดี๋ยวผมจ่ายค่ารถตุ๊กๆให้ผมเรียกตุ๊กๆให้ไหมแกก็ไม่รับไม่รับปัจจัยไม่อะไรเลยงั้นเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมถวายน้ำเนาะหลวงตากินน้ำเย็นๆชื่นใจก่อนเนาะอะไรเงี้ย
อ้อ ครับ ครับ
แล้วก็เจอแกอย่างเงี้ยโดยบังเอิญนะเจอแก4
อืม
ครั้งตรงในเมืองเจอศาลากลางบ้างเจอตรงนั้นตรงนี้จนกระทั่งเจอครั้งที่4แกให้ของชิ้นนี้มา
อ๋อ
แล้วแกบอกว่า เขาชอบโยมอ่ะโยมเป็นคนใจดี
อืม
เอาไปแกะดูที่บ้านนะอย่าเพิ่งเปิด
ครับ เออ
แล้วแกก็หยิบมาจากในย่ามแกให้มันเป็นห่อผ้าด้ายดิบสีขาว
ครับ อืม
พี่ก็ ไม่ได้คิดอะไรพี่เอากลับมาบ้านพี่ก็มาเปิดดูที่บ้านพี่ก็อึ้งไปเลย มันเป็นส่วนของกามคนที่มีฟันติด
คือ ฮะ
กามคนที่มีฟันติด
เฮ้ย
จริงๆ อยู่หน้าห้องนี่เอง ตอนนี้พี่เปลี่ยนผ้าให้เขาเพราะว่าผ้าเก่ามันเปื่อยผุไงพี่ก็เลยเอาผ้ายันท้าวเวสสุวรรณห่อให้เขาไว้เพราะว่าตอนนั้นน่ะคนมาเจอเยอะคนโดนเยอะไงเขาเฮี้ยนอยู่อะไรเงี้ยแต่พี่ไม่เห็นพี่ได้ยินแต่เสียงแต่พี่ไม่เห็นแต่คนที่เพื่อนที่มานอนที่บ้านน่ะโด
อ้อ โอ
ด๊นแทบทุกคน
ย
แล้วทีนี้พอตอนหลังพอเอาผ้าเนี้ยห่อเขาก็เบาๆลงอ่ะเขาก็ ลด
อืมๆ
แล้วทีนี้แม่ก็เห็นแม่พี่ปฏิบัติธรรมเนาะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็เพื่อนเข้ามาสวดมนต์กันก็เห็นเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ดำเลย
ครับ
มานั่งพนมมือสวดมนต์ด้วย
เออ ครับ
แม่พี่ก็เลยถามว่าแรกเอาอะไรเข้าบ้านพี่ก็ด้วยความที่ว่าของมันเยอะไงก็ไม่รู้อะไรจำไม่ได้ไม่รู้เอาอะไรเข้ามาบ้านจนกระทั่ง
เออ
มานั่งนึกดูเฮ้ยหลวงตาให้อันนี้มา
อืม
อืม อ่า
เออ
เดี๋ยวถ้ามาเล่าให้ฟังพี่จะส่งรูปให้ดูด้วย
ๆโอ้ได้ครับพี่น่าสนใจครับ
อืม
เอออ้าว ขอบคุณมากครับเรื่องราวของพี่แรกครับจุกคอหัก เออผมก็รู้เหมือนกันเฮ้ยจุกคืออะไรจุกหรือว่าจุดผมคิดว่าเฮ้ยพี่แรกส่งชื่อเรื่องผิดหรือเปล่าจุดหรือเปล่าพอมาฟังเรื่องนี้รู้เลยว่าจุกนี่คือว่า
อ๋อคือ เป็นเด็ก
เออไอ้จุกนี่แหละครับเออนะครับขอบคุณมากครับพี่แรกเรื่องนี้สนุกแล้วก็ถือว่าเห็นเปล่าคนดีผีคุ้มจริงๆนะ
จุกกุมารทองนั่นเอง ฮะ
นะครับขอบคุณมากพี่แรกแล้วก็ก่อนวางสายเหมือนเดิมครับพี่แรกดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเสียงพี่ด้วยนะอันเนี้ยสำคัญมาก
ใช่ครับ
<chuckles> ได้ครับพี่แรกขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับน้องเป้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ